กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ เมื่อวานนะคะแอดมินเอา 32 นะคะมา 28 โอ้เสียดายมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะงวดนี้เอาใหม่นะคะ งวดนี้เอาใหม่เอาคืนนะคะเนาะแอดมินน่ะชุดเด่นนะคะแอดมินชอบนะคะก็จะมี 36 95 35 นะคะสำหรับตัวเน้นนะคะก็จะมี 50 นะคะ 50 5 เดี๋ยว 50 และ5อย่างเดี๋ยวมินดูแป๊บหนึ่งนะคะ38 นะคะ เอาแค่นี้นะคะ อันนี้ก็อย่าลืม 39 นะคะ 56 นะคะ อย่าลืมตามได้นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับแนวทางนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า